สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เบียร์จะพามารีวิวอาหารนะคะ อาหารนอกบ้านค่ะ ขายราคาถูกมากเลยนะคะ
ยาไปนะ
อันนี้เป็นแกงผักปังนะคะนะพี่วัน แกงผักปัง 20 บาทนะคะ หมูน้ำตกถุง 50 ไข่พะโล้ 20 นะคะ ลูกค้าเขาเยอะมากเลยนะคะ นี่คืออะไรนะคะ ปลาดุกย่าง 30 บาท มาทางนี้เลยค่ะ
มัน คือร้านนี้มันรสชาติมันจัดจ้านนะจ๊ะ
ขออนุญาตถ่ายด้วยนะเจ้า
โอ้ยได้ค่ะ
<laughs> เจ้าของร้านเขาใจดีมากเลยค่ะ มีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ
ลาบ แกงอ่อม
ลาบหมูคั่วนี่เป็น signature ของร้านแล้วอันนี้พี่คั่วออกมารอบที่สองแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นอย่าง อันนี้แกงอ่อมมะ
แกงอ่อมหมู
เอาไปเผื่อหน่อย เผื่อตอนดึกหน่อย แกงอ่อมหมู
ว่าจะไม่ได้กินนั้น
นี่ค่ะ
ตัวเองจะเอาแกงอ่อมหมูหรือจะเอาคั่วแฮ่มไก่
แกงอ่อมหมู มีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ ขายไม่แพงค่ะ ราคาจับต้องได้ทุกรุ่นทุกวัยนะคะ เบียร์ก็จะซื้อไปทานที่บ้านนะคะท่านผู้ชม นี่
180จ้า
ค่ะท่านผู้ชม
ลองไปชิมดูนะรสชาตินะ ที่แกงผักปังอ่ะของอร่อยค่ะจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ
ปีเจ้าแต่ละวันนี่มีประมาณกี่เมนูเจ้า
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นี่ประมาณ27 28นะจ๊ะ
โอ้โห
30อย่างเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ไม่เยอะค่ะ
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นี่ประมาณ 27-28 เมนูโอ้โห
จะเยอะ เจ้า
ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์นี่ประมาณ
คือใช่ค่ะเพราะบริษัทเขามันมีคนเขาหยุดงานกันเนาะพวกพี่เขาก็เลยแบบทำบ่เยอะบ่เยอะอะเจ้า
พริกอ่องไปเยอะ
พี่วันได้กี่อย่างเจ้า
พริกอ่อง
พริกอ่อง
โอ้โห น้ำพริกอ่อง
มันน่ามาชิมวันนี้เอาไปหลายอย่างแล้ว
น้ำพริกอ่อง 30 บาทค่ะ โอ้โห พี่วันเหมาเป็นถุงเลยนะคะ เอาค่ะ
6 ถุง 180
เราซื้อไปทานกันที่บ้านนะคะ
กินอะไรไหม
6 ถุง180 บาท
ใช้มาหลบสอง
นี่นะคะ หน้าร้าน
ขอบคุณเจ้า
ค่ะ ร้านจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตรง หน้าร้าน ป้าเตี้ยง ป้าเตี้ยงเหรอคะ ชวนชิม พอดีเบียร์มาซื้อตรงกับวันเสาร์นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ ถ้าปกตินี่วันละ 27-28 เมนูนะคะ ใครผ่านไปมานะคะ แวะมาซื้อไปทานได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ถุงละ 20 บาทนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์ไม่ได้ทำกับข้าวเองนะคะ เบียร์ไปซื้อมานะคะท่านผู้ชม เราไปรีวิวร้านกับข้าวที่เขาขายถุงเริ่มต้นที่ถุงละ 20 บาทค่ะท่านผู้ชม ดูค่ะ วันนี้เบียร์กับพี่วันได้มานะคะ จะมีแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมหมู2ถุงนะคะ แล้วก็มีแกงผักปังใส่แหนมส้มนะคะ หรือว่าใส่จิ้นส้มนะคะ แล้วก็มีคั่วแฮ่มไก่ค่ะ แล้วก็มีลาบหมูทางเหนือนะคะ แล้วก็มีอันนี้มีตับย่างค่ะ อันนี้ทั้งหมดนี้ถุงละ 30 บาทนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้นี่คือ โอ๊ย อันนี้เบียร์เขาซื้อต่างหากค่ะ 20 บาท อันนี้คือจอผักกาดหรือว่าผักกาดจอนะคะ เราก็จะมา เอาไปอุ่นทานเป็นบางอย่างนะคะท่านผู้ชม เอาทั้งหมดก็คงจะทานไม่ไหว ทานไม่หมดกันค่ะ อ่อมหมูค่ะ ถุงละ 30 บาทนะคะ ดูค่ะท่านผู้ชมได้เยอะมากนะคะ เบียร์ นี่นะคะ ใส่ลงไป โห กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ที่3ค่ะ แกงผักปังใส่แหนมส้มนะคะ หรือว่าไป ผักกาดนะคะ อันนี้ก็20ใส่เข้าไป กับข้าว4อย่างค่ะ มีแกงผักปังนะคะ ลาบหมูคั่วค่ะ ลาบเหนือนะคะ แกงอ่อมทั้งเหนือค่ะ แล้วก็จะมีจอผักกาดนะคะ ไปค่ะ เราไปทานข้าวด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีรอบ2นะคะสำหรับเบียร์ วันนี้เราไปรีวิว อาหารถุงละเริ่มต้นที่ 20 บาทมาเนาะพี่วันเนาะ วันนี้เบียร์ไม่ได้ทำกับข้าวเองนะคะ เบียร์ไปซื้อมาค่ะ วันนี้นะคะ เราได้มา 5 อย่าง 6 อย่างค่ะ นี่เป็นแกงอ่อมนะคะ แล้วก็มียอดผักปัง แล้วก็มีลาบหมูนะคะ แล้วก็มีผักกาดจอค่ะท่านผู้ชม ในถาดนี้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเบียร์อ่านแป๊บหนึ่ง อันนี้2ถุง60 90 130 บาทค่ะ ทั้งหมดนี่นะคะ ท่านผู้ชม มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แล้วก็เพื่อนทางฝั่งไทยฝั่งพม่า เพื่อนๆไทยใหญ่ฝั่งลาว เพื่อนๆทางประเทศนอกมาดามทุกๆท่านค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ทาน อาหารเหนือกันค่ะ กระติบข้าวไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ ทานกับข้าวเหนียวค่ะ เสียงดัง ก่อนทานก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาอันไหนก่อน
แกงผักปังจ้ะพี่น้อง
เอาหมูค่ะ
ลาบเหนือจ้ะ
กับข้าวเขาก็จะทำเป็นรสชาติแบบปานกลางนะพี่วันเนาะ ไม่เผ็ดมากไม่จืดมากนะคะ
ภาษาใจพี่น้อง ลาบหมูเหนือสูตรเหนือจ้ะ ลาบขัว
นี่ผักแว่นนี่เป็นของเบียร์เองนะคะ ที่ทานกับตำถั่วแล้วเหลือ ส่วนผักทางร้านที่เขาให้มาก็เยอะนะคะ
ยอประกาศจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาที่ห้องก่อน
พี่เจ้าของร้านเขาใจดีมากเลยเนาะพี่วันเนาะ ใส่เข้าไป เวลาไม่ได้ทำกับข้าวเองก็ไม่เหนื่อยนะคะ
แกงอ่อมหมูจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก่อน กลัวเสียงมันดังค่ะ
แกงผักปังจ้ะพี่น้อง
ครอบแคบครอบแคบ เอาไว้ข้างล่าง ข้าวติดมือ พี่วานบอกว่าใช้มือจับข้าวเหนียวทุกวันข้าวสวยทุกวันทุกวัน วันนี้พี่วันก็เลยจัดข้าวเหนียวให้เลย ติดมือหมดเลยค่ะ ไม่มีมันให้จับ ผักแว่นกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ มาเจ้าพี่น้องทางเหนือวันนี้กินอาหารเหนือกันเจ้า ไปซื้อมาเจ้าบ่ได้ทำเองวันนี้ ลำอยู่นะเจ้า ราคาก็ถูกตัว เจ้าของร้านเปิ้นใจดีเจ้า เจ้าของร้านเปิ้นบอกว่า วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่ กับข้าวมีประมาณ27หรือ28อย่างนะเจ้า แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะลดลงมาหน่อย ยุคนี้สมัยนี้ มีกับข้าวลำๆจะอีแล้วก็ราคาถูกๆเนี่ย คนขายก็ได้บุญพระเจ้า เพราะมันมีคนตกงานเยอะก็มีเนาะ คนรายได้น้อยก็มี เนี่ยเจ้าของเปิดคนขายมันถ้าจะได้บุญอยู่ ที่เปิ้นไปทำก่อสร้าง ทำสวนหมดนั่นนะเจ้า เปิ้นกลับจากที่ทำงานมาเปิ้นก็มาซื้อไปกิน
นี่กี่บาท40อ่ะ
ไหน
เนี่ยลาบคั่ว30หรือ40
30
30 บาทแต่นักนักเจ้า ลาบคั่วเหนือ
ท่านผู้ชมคะ 3 อย่างนี้คือหมดแล้วค่ะ แต่แกงอ่อมยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ 60 บาท ไม่ใช่ว่ามีแต่น้ำนะคะ ท่านผู้ชมนี่ เต็มๆเลยค่ะ เครื่องในนะคะ หมูนะคะ 60 บาทได้เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เบียร์กับพี่วันพาท่านผู้ชมนะคะ มาทานอาหารเหนือกันค่ะ วันนี้ไปซื้อมาทำไปซื้อมากินเองนะคะ ไม่ได้ทำค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เบียร์ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะ สำหรับวันนี้เบียร์กับพี่วันขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ